จ้า สวัสดีเด้อค่ะเด้อนี่แม่ละมุนเด้อบ้านโชคชัยเด้อค่ะเนี่ยสิมาเก็บผักกระจองไปขายตลาดนัดอ่าให้ตาเป็นคนเก็บให้ ตาเพิ่นก็สิเก็บให้เอามา ให้ใส่กระคูไว้แล้วเราก็ ลงไปเก็บมาให้ตืมแล้วก็เอาไปขาย ไปขายตลาดนัดน้ำเพิ่น อ่าอาทิตย์หนึ่งก็ขายสองมื้ออ้าว ก็เป็นวัน เอ่อวันศุกร์ตอนแลงแล้ววันอาทิตย์ ขาย พอได้ อาทิตย์ละร้อยสองร้อยไป อืมตืมกัน แลกค่ากับข้าวกับน้ำไปแล้วก็ พวกเขามากินเขาก็ เก็บไป ผัดน้ำมันหอยแน่ อ่าผัด น้ำมันหอยแล้วก็ย่างแน่ ลวกแน่แล้วแต่ผู้มักกิน แต่ว่าบ้านอีสานเขาก็เอิ้นผักกระจอง แต่ว่าภาษาไทยก็สิเอิ้นผักสารภีเนี่ยเกี่ยวข้าวออกก็จงไว้เลยแน่นานี่ค่ะเป็นปลอดสาร นี่เก็บไว้บ่ได้ปลูกยากมันเกิดเองเขาก็จงไว้เป็น ผักปลอดสารก็ เอาไว้ ขายต่อเลยเจ้านี่เกี่ยวข้าวออกแล้วนี่ก็เล็มข้าวออกน้ำแล้วก็เก็บผักขาย พอได้ใส่ อ่าลูกเต้าเขาก็ส่งมาให้แต่เขาก็อยากได้อีกคือว่าอยู่ซื่อๆบ่มีเวียกเขาก็หารายได้เพิ่มมั้งสิล่ะค่ะเนี่ย หารายได้เพิ่มเติมไปซอยกัน ได้หาได้สิบก็ยังดีกำละห้าบาท บ่ขายแพงดอกกำละห้าบาทไป อืมยามเช้าเขาก็มาซื้อ ผู้ลางคนก็มาซื้ออยู่ในนี่เลยจังซี่ล่ะ ค่ะก็สวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีค่ะอ่านี่แม่มุนเด้อค่ะโชคชัยค่ะอ่ามื้อนี้ มาเก็บผักกระจอง ผักกระจอง ภาษาอีสานว่าผักกระจอง แต่ว่าภาษาไทยก็สิเอิ้นผัก สารภี เนี่ย สิเฮ็ดไปขายกำละห้าบาทเนี่ยไปขายตลาดนัด ขายตลาดนัดวันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์ยามมื้อเช้า ก็ไปขาย พอได้ ได้แลกเอ่อกับข้าวหมู่เพิ่นกินเปลี่ยนกัน เพิ่นมีปลาเฮามีผักกระจองอันนี้ผักสารภีเขาก็เอิ้นนี่ นี่ เฮาก็ เก็บ มัดละห้าบาทห้าบาทนี่รวมไว้ เอาไปลวกกิน ปิ้งกิน ปิ้งกินก็ได้ ปิ้งปิ้ง ผู้ลางคนก็มักเอาไปย่างไฟนะหอม ผู้ลางคนก็ เอาไปผัดน้ำมันหอยจั่งซี้นะผู้ลางคน มักบ่คือกันนะอันเนี้ย คนอีสานก็สิมักกินผักปลอดสารได้เนี่ย ผักปลอดสาร เกี่ยวเขาออกกระจงไว้ถ้าขาย ของเจ้าของเอง พอได้ตืมกัน อ่าเยอะ หรือว่า ซอยทุนไปค่าอาหารจั่งซี้ล่ะได้มื้อนึงกะ เมื่อวานก็เป็นวันศุกร์ตอนแลงจั่งซี้ล่ะได้ไปขาย ก็ได้ประมาณร้อยกว่าจั่งซี้ละร้อย อาทิตย์หนึ่งก็ขายได้สองมื้อก็มี วัน นี่กำละห้าบาท มีวันศุกร์ตอนแลงกับวันอาทิตย์ตอนเช้าอ่าไปขาย ก็พอได้ ขายขายง่ายแน่อยู่พอได้ใช้ ซอยกันประหยัดซอยลูกแหน่จั่งซี้ล่ะ ลูกเต้าก็ส่งมาให้อยู่ดอกแต่ว่า เราก็อยากได้ อยากได้ตืมกันจั่งซี้ล่ะ พอได้เสียดายมันเอาไว้เขาซื่อๆก็ขายห้าบาทกำหนึ่ง เขาก็อุดหนุนดีอยู่ดอกพอได้ใช้อยู่ค่ะ ท่านี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ